สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูอีฟอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอีฟมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้เด็กๆได้ลองทำ นั่นก็คือที่คาดหัวสัตว์น่ารัก เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง กระดาษที่คาดหัวสัตว์น่ารัก สอง สีเทียน สาม แม็กหนีบกระดาษ สี่ กรรไกร เตรียมวัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะ ไปกันเลย ขั้นตอนและวิธีการทำที่คาดหัวสัตว์น่ารัก เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีที่คาดหัวสัตว์อะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ที่คาดหัวสัตว์ตัวที่หนึ่งคือ แมว ขั้นตอนในการทำ หนึ่ง ระบายสีภาพให้สวยงาม สอง ตัดกระดาษตามรอย สาม พับครึ่งกระดาษตามรอย สี่ นำกระดาษมาแม็กต่อกันให้ได้ขนาดพอดีรอบหัว ที่คาดหัวสัตว์ตัวที่สองคือ แกะ ขั้นตอนในการทำ หนึ่ง ระบายสีภาพให้สวยงาม สอง ตัดกระดาษตามรอย สาม พับครึ่งกระดาษตามรอย สี่ นำกระดาษมาแม็กต่อกันให้ได้ขนาดพอดีรอบหัว ที่คาดหัวสัตว์ตัวที่สามคือ วัว ขั้นตอนในการทำ หนึ่ง ระบายสีภาพให้สวยงาม สอง ตัดกระดาษตามรอย สาม พับครึ่งกระดาษตามรอย สี่ นำกระดาษมาแม็กต่อกันให้ได้ขนาดพอดีรอบหัว ที่คาดหัวสัตว์ตัวที่สี่คือ กระต่าย ขั้นตอนในการทำ หนึ่ง ระบายสีภาพให้สวยงาม สอง ตัดกระดาษตามรอย สาม พับครึ่งกระดาษตามรอย สี่ นำกระดาษมาแม็กต่อกันให้ได้ขนาดพอดีรอบหัว ที่คาดหัวสัตว์ตัวที่ห้าคือ กบ ขั้นตอนในการทำ หนึ่ง ระบายสีภาพให้สวยงาม สอง ตัดกระดาษตามรอย สาม พับครึ่งกระดาษตามรอย สี่ นำกระดาษมาแม็กต่อกันให้ได้ขนาดพอดีรอบหัว ที่คาดหัวสัตว์ตัวที่หกคือ ม้า ขั้นตอนในการทำ หนึ่ง ระบายสีภาพให้สวยงาม สอง ตัดกระดาษตามรอย สาม พับครึ่งกระดาษตามรอย สี่ นำกระดาษมาแม็กต่อกันให้ได้ขนาดพอดีรอบหัว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับที่คาดหัวสัตว์น่ารัก หวังว่าเด็กๆคงจะชอบ และสนุกสนานกับที่คาดหัวสัตว์น่ารัก ที่เป็นผลงานฝีมือของตนเอง และอย่าลืมถ่ายรูปน่ารักน่ารักกับที่คาดหัวสัตว์ เอามาอวดคุณครูกันบ้างนะคะ